สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบแจ้งซ่อมออนไลน์นะครับก็จะเป็นระบบที่ใช้ทำงานง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อน สำหรับคนที่อยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมอยากซื้อโค้ดซื้อระบบหรืออยากจ้างเขียนโปรแกรมเขียนเว็บนะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบแจ้งซ่อมออนไลน์นะครับแบบธรรมดานะครับก็คือมีคนมาแจ้งซ่อมแอดมินรับเรื่องนะครับแล้วก็บอกสถานะการแจ้งซ่อมนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนอ่าผ่านมาที่ Telegram นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าอันแรกเลยเนี่ยแอดมินก็เข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ อาพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีแดชบอร์ดทั่วๆไปครับไม่มีอะไร ต่อมาครับก็จะเป็นการจัดการหมวดหมู่นะครับ ก็สามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้ นี่ผมใส่เข้าไปครับก็คือปัญหาเรื่องเครื่องปรินเตอร์นะครับ ก็กดเพิ่มหมวดหมู่เข้าไป นี่ครับก็จะขึ้นมาครับว่ามีเครื่องปรินเครื่องปรินเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกสีนะครับแล้วก็บอกจำนวนเรื่อง ต่อมาครับจะเป็นผู้ใช้งาน การใช้งานครับก็จะมีแค่อ่า user นะครับแล้วก็แอดมิน ก็ไปที่เพิ่มผู้ใช้งานนะครับก็กรอกข้อมูลให้หมดครับแล้วก็กดเพิ่มผู้ใช้งาน อ่านี่ครับก็เพิ่มได้แล้วครับเรียบร้อย user สอง ต่อมาครับก็มาจัดการเรื่องแจ้งซ่อมครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่งออก อ่าได้นะครับ แล้วก็มีค้นหานะครับอ่าตัวกรองทั่วๆไป ต่อมาก็จะเป็นรายงาน นะครับก็สามารถ รายงานเป็นแบบวันเดือนปีได้นะครับ แล้วก็ส่งออกมาเป็น Excel อ่าต่อมานะครับก็เป็นตั้งค่าระบบนะครับ ก็ตรงนี้ใจความหลักสำคัญเนี่ยก็เอาไว้ใส่ โทเค็นนะครับบอกโทเค็นของ Telegram แล้วก็ Chat ไอ ดี ของ Telegram นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปที่ User นะครับเพื่อแจ้งเรื่องซ่อมเข้ามา ก็ตรงนี้จะมีโปรไฟล์ด้วยนะครับ มีแก้ไขโปรไฟล์ได้เล็กน้อย ก็ลองพิมพ์เข้าสู่ระบบไปที่ User ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเข้า User ของ ผู้ใช้งานธรรมดานะครับ ก็จะมีแจ้งซ่อม ครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ เอาไว้ดู แดชบอร์ดของตัวเองครับแล้วก็มีแจ้งซ่อมแล้วก็เรื่องที่แจ้งซ่อม ไปนะครับ คราวนี้ไปที่แจ้งซ่อมก่อนครับ เราก็กรอกข้อมูลไปเรียบร้อยครับก็มีเรื่องหมวดหมู่ลำดับความสำคัญสถานที่รายละเอียดเบอร์ติดต่อแล้วก็แนบรูปภาพถ้ามีนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งเรื่องแจ้งซ่อมครับ พอเรากดแจ้งซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเด้งมาที่ตัว Telegram นะครับขึ้นมาแบบนี้ นะครับแอดมินก็จะเห็นนะครับว่ามีเรื่องแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ User เนี่ยก็จะเห็นเรื่องแจ้งซ่อมของฉันนะครับของตัวเองนี่ครับ สถานะคือรอดำเนินการอยู่ พอกดไปที่ลูกตากดวิวนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดของการแจ้งซ่อมนะครับ อันนี้เราไปที่แอดมิน กลับมาที่ User ของแอดมินนะครับ แอดมินก็จะเห็นเรื่องแจ้งซ่อมขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแบบนี้ พอไปที่รายงานครับ ก็จะเห็นสถิติขึ้นมาครับ นี่ครับ เรื่องเครื่องปริ้นนะครับ มีจำนวนหนึ่งเรื่อง ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะครับอัตราสำเร็จก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราไปที่จัดการเรื่องแจ้งซ่อม ก็จะเห็นว่ามีเรื่องแจ้งซ่อมขึ้นมาครับตรงนี้ คราวนี้เราก็มาแก้ไขสถานะนะครับ จะกดตุ๊กตาดูก่อนก็ได้ครับว่า ปัญหาคืออะไรนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาอัปเดตสถานะก็กดตรงอัปเดตสถานะครับ อ่า เช่น เสร็จสิ้นนะครับพอเสร็จสิ้นแล้วบอกว่า อ่า เจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อม อ่า เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ก็กดอัปเดตสถานะ ตรงนี้ก็จะอัปเดต อ่า สถานะ อ่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ Telegram นะครับ Telegram ก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันครับว่า สถานะใหม่ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรามาดูที่รายงานครับ ก็จะเปลี่ยนจากเราดำเนินการกลายเป็นเสร็จสิ้นเหมือนกันนะครับ สถานะความสำเร็จก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อมาที่ User ของผู้แจ้งซ่อมนะครับ ก็จะเห็นว่าสถานะก็จะเป็นเสร็จสิ้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดูเรื่องแจ้งซ่อมของฉันนะครับ นี่ครับสถานะก็จะเป็นเสร็จสิ้นเหมือนกัน แล้วก็มาดูวิวดูได้ครับว่าสถานะคือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็เรามีแล้วก็จะมีหมายเหตุจากเจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็จะมี log ดำเนินการจากเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบแจ้งซ่อมออนไลน์นะครับ เรามีการทำงานแบบง่ายๆ ก็คือให้แอดมินจัดการอ่าระบบทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ User เข้ามาแจ้งซ่อม แล้วก็แอดมินเป็นคนอัปเดตสถานะนะครับ มีแจ้งเตือนผ่าน Telegram ได้สำหรับคนที่สนใจโค้ดอยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจ้างเขียนโปรแกรมก็แอด Line แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ